โอเคก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะฮะที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมนี่กลับมาอีกแล้วครับเนื่องจากมีของใหม่นะครับที่ จี เอ็ม ส่งมาให้เรารีวิวกันอีกแล้วนั่นเองซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ดูสกาตัวนี้ไปแล้วนะครับผมเป็นสกาตัว Salamander นะครับผมหรือว่า Monster Attack นั่นเองเนาะก็ตัวนี้เนี่ยเป็น damage สองแม่นยำหนึ่งลบเคลื่อนที่ออกไปหนึ่งนะครับก็หลายๆคนชอบตัวอ่าโมเดลมันมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสกาแบบรูปลักษณ์เดิมนะครับผมเพียงแค่เพิ่มเติมไอตัวกิ้งก่านะครับผมอยู่ข้างบนปืนเลยนั่นเองแล้วก็ปืนเนี่ยเป็นสีดำด้วยนะครับผมแล้วก็ปืนนี้เนี่ยอย่างที่เราได้ลองยิงกันไปในคลิปที่แล้วนะครับผมว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ตัวเหมือนกับตัว monster เนี่ยออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ของใหม่ในสัปดาห์นี้เนี่ยสามารถดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูของใหม่สัปดาห์หน้าและสัปดาห์นู้นกันนะครับผมเพจ MARU SHOP บริการรับเติมเกม Free Fire มีทั้ง ยู ไอ ดี และ Mail Pass รับประกันไม่ติดแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยนะครับก็อย่างแรกนะครับผมที่เราได้บอกกันไปเนาะก็จะเป็นตัวเสื้อกระต่ายนะครับผมตัวเสื้อกระต่ายก็จะมาในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับก็เก็บเงินรอกันได้เลยน่าจะไม่ได้มาแบบตู้ อี โว แบบเดิมนะครับผมเพราะว่าตู้ อี โว มันก็อ่ามันก็ไม่มีแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นตู้กาชาเหมือนเดิมนะครับกาชารังผึ้งเหมือนเดิมเนาะน่าจะใช่นะครับสำหรับเจ้าตัวอ่าเซ็ตกระต่าย อี โว ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อผู้ชายนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าตัวของผู้หญิงนะครับผมตัวโซเนียนั่นเองผมผมไม่ได้ใส่ไว้นี่หว่าเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะก็เป็นเซ็ตกระต่ายดำ อี โว นั่นเองเนาะที่จะมาในสัปดาห์หน้าแล้วก็อีกประมาณอ่าปลายเดือนนะครับผมประมาณปลายเดือนประมาณวันที่ยี่สิบกว่าๆนะครับผมตัวท่าเปิดตัวม้าก็จะกลับมาแล้วนะครับผมเป็นท่าเปิดตัวอ่าตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวนะท่าเปิดตัวม้าตัวนี้นะครับผมนี่วันที่ยี่สิบกว่าๆของเดือนกันยายนมาแน่นอนนะสำหรับใครที่จะเอาท่าแบบไปทำคลิปสไลด์เท่ๆนะครับผมนี่เวลาแบบมาสไลด์ลงมาแล้วก็ slow แบบตึงแบบนี้นะครับผมนี่ก็รอกันได้เลยวันที่สักประมาณยี่สิบบวกประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวที่มาพร้อมกันด้วยเนาะก็จะเป็นตัวอ่าตัวม้า Skywing ม้าตัวนี้เลยเพกาซัส Skywing นั่นเองนะครับผมนี่มาพร้อมกันด้วยน่าจะกลับมาแบบตู้แปดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่มันกลับมาในวันที่ประมาณยี่สิบกว่าๆของเดือนนี้นะครับผมแล้วก็ของล่วงหน้าอีกอันหนึ่งที่บอกได้เลยว่า ล่วงหน้าแบบเป็นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับผมน่าจะมาในเดือนหน้านู้นเลยนะครับเดือนหน้าประมาณเกือบเกือบกลางเดือนนะครับเป็นเดือนตุลานั่นเองเนาะก็จะเป็นเซ็ตโปรลีกที่ จี เอ็ม ใส่นั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เลยนะฮะนี่เป็นไงดูหมวกสักก่อนนะผมมีเอฟเฟกต์แบบสายฟ้านะครับผมซึ่งหมวกตัวนี้ก็ย้อมสีนะครับอย่างที่ได้บอกไปเนาะย้อมสีมาจากตัวนี้เลยบอนซี่สเก็ตบอยนะครับนี่เหมือนกันเดะนะครับ เหมือนกันเดะฮะเปลี่ยนแค่ตัวสีแล้วก็ลายของตัวหมวกนั่นเองนะครับผมย้อมสีมาจากบอนซี่สเก็ตบอยเลยนะครับแล้วก็ผ้าปิดปากครับผมนี่ผ้าปิดปากขาวโปลีกนะครับก็ย้อมสีมาจากเหมือนเดิมเลยฮะผ้าปิดปากลาวายอดฮิตของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าใส่แยกกันด้วยนะครับผมว่าจะเข้าสักแค่ไหนเนาะปกติเขาใส่แบบไหนกันอ่าเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับก็นี่เป็นผ้าปิดปากนะครับย้อมสีมาจากลาวาเนาะนี่หรือว่าผ้าปิดปากดำนั่นเองนะครับผมลายหน้าก็ไม่มีนะครับผมมีเพียงแค่ตัวเสื้อที่ย้อมสีมาจากอะไรเอ่ยนี่เลยนะครับผมเอซุสของเรานั่นเองนะครับนี่โมเดลแรกเลยนะฮะก็ลายเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าออกมาเหมือนกับตรงหมวกเลยนั่นเองสายฟ้าก็ถือว่าดูแบบโอเคใช้ได้เลยเท่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กางเกงนะครับผมกางเกงก็นี่เลยฮะเป็นลายเหมือนกับตัวเสื้อแบบลายต่อลงมาเป็นลายสายฟ้าเลยนะครับซึ่งก็ย้อมมาจากกางเกงนักเก็ตนั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยฮะกางเกงทรงยอดฮิตของเรานะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวรองเท้านะครับผมก็แน่นอนครับย้อมมาจากคาร์บอนสปีดนั่นเองนะครับผมเพียงแค่เปลี่ยนสีเฉยๆนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมก็ชุดโปรลีกตัวนี้จะมาในเดือนหน้าเกือบเกือบกลางเดือนเลยบอกไว้ก่อนจะได้เก็บเงินกันทันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าใส่แยกเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะรองเท้าน่าจะ ไม่ค่อยใส่แยกกันหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาลองใส่แยกกันแล้วกันเอาทีละชิ้นเนาะเอาทีละชิ้นเอาทีละชิ้นขอเป็นตัวเป็นตัวอ่าตัวหมวกก่อนละกันเนาะตัวหมวกก็ลองใส่กับผ้าปิดปากลาวานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนกับแต่งตัวแบบบอนซี่สเก็ตบอยเลยหน้ากากไฟนะครับหน้ากากไฟเวลาใส่ก็จะแบบเอ่อติดหมวกนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวหมวกนั่นเองเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผ้าปิดปากอื่นก็น่าจะไม่ได้ใส่กันแล้วมั้งเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใส่แค่ประมาณนี้นะครับผมหน้ากากไฟแล้วก็ตัวผ้าปิดปากลาวาเนาะอ่าผ้าปิดปากแมสเป็นยังไงบ้างก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวใส่กล้ามทองทิ้งไว้เลยดีกว่านะเพราะว่ากล้ามทองนี้น่าจะแบบน่าจะแบบยอดฮิตพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวลองใส่ทิ้งไว้ให้เนาะโอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ผ้าปิดปากลาวานะครับแลกนาล็อกนะครับผมผ้าปิดปากลายไฟนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่หมวกบอนซี่สเก็ตบอยนะครับผม แล้วก็แล้วก็น่าจะเป็นผ้าปิดปากเนาะถัดไปนะครับเดี๋ยวลองใส่กับหัวบาวันดีกว่านะครับก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่กับปีกนกดีกว่าเนาะเผื่อใครไม่มีเกงนอนนะครับนี่ใส่กับหัวบาวันนะครับหรือว่าจะเป็นหมวก F นะครับผมก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ชอบชุดไหนคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วก็ทรงผมอะไรเอ่ยที่เขาแบบยอดฮิตยอดฮิตกันนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลองแคปไปเทียบกันได้นะครับผมว่าชอบการใส่แบบไหนใส่กับชุดไหนนั่นเองเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็น่าจะไม่มีอ่านี่หัว F นะพวกไอหัวแลกหัวแลกหัวแลกก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่หัวขาวนะครับใส่กับหัวขาวก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เอ่อน่าจะไม่มีหัวอะไรที่มันแบบเด่นๆแล้วเนาะอ่ะหัวกระต่ายเดิมพันนะครับผมหัวอะไรอีกล่ะเอ่อผายภพไททันนะครับหัวยูวายหัวราชานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับการใส่คู่กับเจ้าตัวผ้าปิดปากโปลีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่เป็นอ่าอะไรไว้ดีล่ะเอาเป็นบาวันแล้วกันนะครับบาวันก็หลายๆคนรอคอยเหมือนกันก็ยังไม่กลับมานะครับตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อนี่เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่กับตัวอื่นดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นแบบวัยรุ่นเดิมพันนะฮะนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับตัวเสื้อสวยนะผมบอกเลยใครชอบใส่เสื้อเอซุสหรือว่าเสื้อเสื้อแบบแรงแดงที่เป็นแบบเอ่อลายแบบโมเดลนี้ผมว่าน่าจะเหมาะนะฮะป่าอันนี้ก็เป็นปีกนกนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกงนอนนะฮะวัยรุ่นเดิมพันนะผมแล้วก็กางเกงแบบทรงเดิมนะครับผมหรือว่าจะเป็นนักแข่งนะครับผมกางเกงยากุซ่านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลองใส่นะครับหรือว่าจะเป็นกางเกงอ่ากางเกงคนรวยนะครับกางเกงตัวนี้แบบชอบใส่เข้าไปแอคในโซนนะครับผมปีกนกเขียวหรือว่าจะเป็นกางเกงเอ่อนี่กางเกงแรปเปอร์สีทองนะครับผมหรือว่าจะเป็นกางเกงกางเกงมังกรทองนะครับกางเกงลายสกอตนะครับผมกางเกงช้างนะมีอะไรอีกล่ะอ่ามีอาขาสั้นนะครับผมเกงแพนด้าเนาะปีกนกขาวเข้าหรือเปล่ามันขาวคนละสีนะครับตัวนี้นะโอเคก็มีประมาณนี้นี่ฮะปีกนกแดงปีกนกแดงแล้วก็มีกางเกงอ่าจีนอสกางเกงไฟนะครับกางเกงไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะกางเกงขาวนะครับผมนี่อะไรก็ใส่กันไปนะครับก็ลองใส่ให้ดูเผื่อใครแบบอยากลองเอาไปแต่งตามแต่งตัวแบบรอแบบว่าเออเรามีชุดที่มันเข้ากับชุดนี้หรือเปล่ามันจะเหมาะหรือเปล่าเวลามันเข้ามาอะไรแบบนี้นั่นเองอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับผมนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊กรูม
Middle.